นกรก็ว่าไม่มีตัวโดดนะพี่น้องอู้ อู้อู้พี่น้อง เห็นไหมครับ อ่ะ ขออนุญาตดึงคืนก่อนพี่น้องเอามาให้ดูกัน โอ้โหพี่น้อง อ่ะก็กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพทุกท่านนะครับเนาะมาพบกับนกรทัพราชคือเก่านะพี่น้องจะพาพี่น้องมาปักเบ็ด ก็วันนี้เอาเหยื่อปูมาลงพี่น้อง เหยื่อปูก็เขียดนาเนาะเขียดนาหรือว่า ภาษากลางเขาเรียกเขียดทรายพี่น้องเขียดที่มันอยู่ในทรายเนาะนกรไปโกยมาได้ประมาณสัก 30-40 ตัวเอามาลง2เหยื่อคือเก่าพี่น้องนกรก็จะลง2เหยื่อ เหมือนเดิมเนาะพี่น้องเพราะว่าถ้ามันไม่กินเขียดมันก็กินปูเนาะพี่น้องเนาะ สลับกัน การออกหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะก็คือว่า ไม่อยากให้มันฟาวนะพี่น้อง เราไม่อยากออกมาเสียเวลาเปล่าเนาะ ถ้ามันกินอีกเหยื่อนึงมันก็ต้องกินอีกเหยื่อนึงเนาะพี่น้องอ่ะนกรก็จะพามาดักฝายนี่พี่น้อง นกรไปทั้งนู้นเนาะพี่น้อง ก็มีคนดักล่ะ โอ้โหคนหากินมากพี่น้องช่วงนี้ ก็เขารอเกี่ยวเขาแล้วพี่น้องเขาก็ออกรวง ใส่รวงกำลังจีเหลืองเนาะเขาก็รอเกี่ยวเขาเขาไม่มีงานทำเขาก็ หาอยู่หากินคือกันแหละพี่น้อง หาอยากหากินบ้านนอกเนาะก็ต้องหากินกันไปเนาะพี่น้องเนาะอ่ะได้ไปดู ปักกันนกรเลยพี่น้องนกรก็จะดักให้ดูอย่างละหนึ่งหลังเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็4 โมงกว่าแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะดักไม่ทันเนาะเบ็ด60หลัง อาจจะได้ ทำมองลงเนาะพี่น้องหรือว่าดักไม้เก่าเขายังไม่รู้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับผมไป อ่ะพี่น้อง นี่เขียดนาเนาะพี่น้องเนาะนี่ อ่ะแล้วก็ใส่หลังแรกเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะไปดูกันครับผม ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปปักหลังต่อไปกันครับผมไป พี่น้องมาดูหลังต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ มีรถบรรทุกวิ่งเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ คนเขากลับมาจากถอนมันเนาะพี่น้องคนเยอะแยะเลยวันนี้ เดี๋ยวดักหลังต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้อง แล้วก็ ปักเหยื่อเขียดเซ็ตเนาะพี่น้องเนาะเขียดนาเนาะหรือว่าเขียดทรายพี่น้อง แล้วก็ จะมาเริ่มใส่เหยื่อปูพี่น้อง ใส่เหยื่อปูก็ประมาณสัก20กว่าหลัง30ได้อะพี่น้อง30หลังได้เนาะ ก็แบ่งใส่คนละครึ่งพี่น้องเหยื่อปูเนาะ แล้วก็ใส่ถุงมาครับ จะได้จกง่ายๆอ่ะเดี๋ยวไปใส่กันเลยพี่น้องได้จะค่ำก่อนเนาะเพราะว่า ตะวันก็เริ่ม จะตกดินละรับขอบฟ้าแล้วพี่น้อง อ่ะไปใส่หลังแรกกันเหยื่อปูพี่น้องไป อ่ะพี่น้องแล้วกองก็จะเกี่ยวเหยื่อปูหลังแรกเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ ไล่ใส่กันเลยพี่น้อง ตะวันตกดินแล้ว เหยื่อปูหลังแรกเนาะ นี่พี่น้อง เห็นไหมครับ เหยื่อปูเนาะหลังแรกพี่น้อง อ่ะไปใส่เลยครับผม ก็เป็นเหยื่อปูเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปใส่หลังต่อไปพี่น้อง อ่ะก็ มืดตามเคยเนาะพี่น้องเนาะนคร มืดอีกแล้วปักเบ็ดไป ก็ เดี๋ยวมาดูมาลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณทัก3 ทุ่ม 4 ทุ่มเนาะนครจะพาออกมาลุ้นพี่น้อง ก็ ปักเบ็ด2เหยื่อเก่าพี่น้องเหยื่อปูกับเหยื่อเขียดเนาะพี่น้องวันนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวมีแต้มหรือเปล่ามาลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ รอยซ้ำไม้เก่าเขาพี่น้องเขาดักมาคืนนี่ เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องแล้วก็ขออนุญาตเขาไปกินข้าวกินปลาเนาะแล้วออกมาลุ้นพร้อมกันเนาะพี่น้อง จะมีตัวมีแต้มหรือเปล่าวันนี้เนาะไปครับผมไป ก็ได้เวลาเนาะพี่น้องเนาะ จะพาพี่น้องมาลุ้น เบ็ด ที่ปักไว้เมื่อค่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ ไม่รู้ว่ามีตัวมีแต้มหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะไปลุ้นกันอ่ะตอนนี้ก็ ประมาณเกือบ3 ทุ่มแล้วพี่น้อง2 ทุ่ม 55เกือบ3 ทุ่มเนาะ อ่ะจะพาพี่น้องไปลุ้นกันว่าจะมีตัวมีแต้มไหมไปครับไปลุ้นกัน ครับผมไป มาลุ้นกันพี่น้อง เป็นปลาอะไรเนาะ ปลาอะไรเนาะ โอ้ยเป็นปลากดพี่น้อง ปลากดพี่น้องใส่สวยๆเลยพี่น้อง เดี๋ยว ปลากดไซส์สวยพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง สวยๆ เลยครับผม แต้มแรกมาแล้วครับผม หลังแรกแต้มแรกเนาะ ของล็อกที่สอง ตรงนี้นะก่อนก็จะเอา นี่พี่น้อง เอาเหยื่อเขียดใส่ไว้พี่น้อง เขียดนาเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าเขียดทราย เอ้า เดี๋ยวก่อนขออนุญาตจับเก็บก่อนพี่น้อง พี่น้อง มาลุ้นหลังต่อไปครับผม คันเบ็ดโค้งๆ นะครับเนาะ นี่ อุ้ย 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 พี่น้อง มีอาการพี่น้อง อุ้ย อุ้ย พี่น้อง ยุบยับ ยุบยับเลย เอา แล้วก่อนขอดึงขึ้นก่อนครับผม พี่น้อง มาลุ้นด้วยกันครับผม เปียกแล้วพี่น้อง อุ้ย อุ้ย พี่น้อง พี่น้อง โอ้โห พี่น้อง เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ย เสียวปากพี่น้อง ใจเย็นแป๊บนึง เสียวปาก มีไส้พี่น้อง โอ้ย กินนิดเดียวพี่น้องเอ้ย กินนิดเดียวพี่น้อง เดี๋ยวก่อนเอาความชัวร์ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาแล้วพี่น้อง ไอ้ยักษ์ใหญ่พี่น้อง โอ้ย มาแล้วพี่น้อง ไอ้โบ้เนาะ แต้มสองเนาะพี่น้องเนาะ ของค่ำคืนนี้พี่น้อง เอา เดี๋ยวก่อนขอเก็บยาก่อน เยียวยาก่อนพี่น้อง เอาเยียวยาก่อนพี่น้อง โอ้โห นิดเดียวพี่น้องเอ้ย นี่ผมปลดพี่น้อง ใส่สวยๆ พี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย อ่ะ แล้วก่อนขออนุญาตจัดเก็บก่อนพี่น้อง สวยๆ ครับผม อ่ะ พี่น้อง มาลุ้นกันต่อครับผม มีตัวมีแต้มหรือเปล่าพี่น้อง อุ้ย พี่น้อง มีดิ้นพี่น้อง มีดิ้น มีดิ้นพี่น้อง เดี๋ยวทุกคนขอวางของก่อนครับ นี่พี่น้อง โอ้ย เอา เดี๋ยวทุกคนขออนุญาตจัดการก่อนพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะพี่น้อง ที่มัน ทำเลมันลึกแล้วพี่น้องเนาะ มาดูกันพี่น้อง มาดูกันใกล้ๆ พี่น้อง โอ้ย เป็นไงเนาะ ขอจับตัวก่อนละพี่น้อง อุ๊ยอุ๊ย ขอจับตัวก่อนพี่น้อง ค่อยว่ากันนะพี่น้อง พันเลยเนาะ ได้ตัวแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาดูกันข้างบนครับผม นี่พี่น้อง ใส่ให้สวยพี่น้องเห็นไหมครับ โอ้ย พี่น้อง โอ้ย กล้องก็ปักดินยากนะพี่น้อง นี่ครับผม แต้มที่3ครับผม เหยื่อปูครับแน่นอนจริงพี่น้อง เอานครขออนุญาตจัดเก็บก่อนพี่น้องแล้วไปรุ่นหลังต่อไปครับผม อ่ะพี่น้อง มีอาการครับพี่น้อง มารุ่นเหยื่อปูหลังสุดท้ายพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับผม พี่น้อง เห็นตัวไหมครับเห็นหัวไหมครับเนี่ย เห็นหัวเนาะพี่น้องเนาะอ่ะแล้วก็ขออนุญาตจัดการก่อนพี่น้องโอ้โห มีอาการอยู่พี่น้อง มีตัวแล้วครับอ่ะขออนุญาตจัดการก่อนครับผม มาดู ไปด้วยกันพี่น้อง ขอจับก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อความปลอดภัยครับผม เปลี่ยนมืออีกแล้วพี่น้อง ขอจับมือข้างถนัดเนาะพี่น้องเนาะ ได้ตัวแล้วพี่น้อง นี่ครับผม พี่น้องดูอีกครั้งหนึงเนาะหลุดละ ปลดเรียบร้อยพี่น้อง นี่ครับผม สวยๆงามๆพี่น้อง แต้มที่4เนาะแล้วก่อนขออนุญาตจัดการ เก็บก่อนพี่น้อง สำหรับรุ่นเหยื่อปูเนาะพี่น้อง4แต้มวันนี้เอ้ยปลาช่อน3แต้มพี่น้อง แล้วปลากดนั่นเป็นเหยื่อเขียดนาเนาะพี่น้องเนาะ ปลาช่อน3แต้มครับเหยื่อปูครับ รอบแรกครับอ่ะแล้วก็ขออนุญาตจัดการเก็บให้เรียบร้อยพี่น้องแล้วรุ่นเหยื่อเขียดกันต่อพี่น้องไปครับผม พี่น้องก็ เหยื่อ เขียดเนาะพี่น้อง มาดูกันมีอาการพี่น้อง คันโค้งๆโอ้ติดตายพี่น้องเลย เห็นไหมครับ ติดตายครับพี่น้อง อ่ะแล้วก็ให้ดูพี่น้อง ติดตายพี่น้องแข็งเป็นดาบเลยครับ โอ้เหยื่อเขียดปลาช่อนตัวแรกพี่น้อง มันติดลงไปพันข้างล่างเนาะพี่น้อง ลงไปพันยาข้างล่าง ขึ้นไม่ได้ก็เรียบร้อยเลยพี่น้อง เสร็จเลยครับ แต้มแรก เหยื่อเขียดเนาะเอ้ยแต้มสองเหยื่อเขียด แข็งดาบเลยพี่น้อง เอา ก็ เดี๋ยวก็ขออนุญาตดักหลังต่อไปพี่น้องเนาะอ่ะ ตายก็คือตาย ตายก็ทำกินคือเก่าละพี่น้องเอ้ย เคยอยู่ได้กินเนาะพี่น้อง อ่ะแล้วก็ขออนุญาตไปดักก่อนครับ อ่ะพี่น้อง ก็มาสรุป ผลงานเนาะพี่น้องเนาะ ยาม รอบ2 ทุ่มเนาะพี่น้อง ก็ได้ปลาไป5 ตัวพี่น้อง ก็ถือว่ามีตัวมีแต้มเนาะมีใส่ให้สวยเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งเหยื่อเขียดแล้วก็เหยื่อปูเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ พรุ่งนี้เช้านกรจะพามาลุ้น เก็บกู้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับค่ำคืนนี้นกรก็ขออนุญาตขอตัวไปพักผ่อนเนาะพี่น้องไปนอนก่อนเนาะแล้วก็มาเก็บกู้กันตอนเช้ามาลุ้นกันต่อพี่น้องจะมีตัวเพิ่มไหมอ่ะสำหรับคืนนี้นกรขอลาไปก่อนครับผม กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านเนาะครับเนาะ ก็มาพบกับ นกรทัพราชคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะก็ มาเจอกันในการหาอยู่หากิน แบบฟรีสไตล์เนาะพี่น้องหาอยู่หากินตามฤดูกาลของนกรทัพราชเนาะ บนช่องทาง YouTube เนาะพี่น้องมาพบกันเช่นเคยอ่ะนกรก็จะพาไปรุ่น เบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เก็บกู้เบ็ด กับหมายฝายเนาะพี่น้อง ฝาย เก็บกักน้ำเนาะ โอ้อากาศเย็นมากเลยพี่น้อง ก็ ซื่อสัตย์ซื่อสัตย์เลย ไม่มีลมพี่น้องแต่ว่าอากาศเย็นตอนนี้อ่ะเดี๋ยวรุ่นหลังแรกกันเลยครับพี่น้องแล้วกองก็จะดักไว้ เป็นเหยื่อเขียดเนาะเหยื่อเขียดแต่เป็นบางคันที่เหยื่อมดแล้วกองก็จะใส่เป็นเหยื่อปูพี่น้องอ่ะไปรุ่นกันครับผมไป ไปครับผม พารุ่นหลังแรกครับผมมีอาการอยู่พี่น้องมี รอยดึงอยู่พี่น้องแต่ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่าเนาะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวดูกันครับผม อึ๊บ โอ้โหหลุดพี่น้องเอ้ย หลุด ก็ มารุ่น ตัวแรกแต้มแรกของการยามเนาะ แล้วก็ใส่สลับไว้เนาะเอาเขียดหน้าใส่เวลา ของสายปูเนาะพี่น้อง พี่น้อง ก็เห็นเงาขาวๆเนาะพี่น้องเห็นไหมครับ ในน้ำเนาะติดตายแล้วพี่น้อง เอ้า แต้มสองครับ การเก็บกู้แล้วพี่น้องเนาะ อึ๊บ อ้าวยังขึ้นเลยครับ อึ๊บ นี่น้อง นี่ครับผมติดสายเนาะพี่น้องแต้มสอง ของการเก็บกู้พี่น้องแล้วก็ขออนุญาตจัดการก่อนพี่น้อง ต่อพี่น้องดูสภาพพี่น้องสภาพไม้เนาะ ก็เป็นป่าทึบ ข้างฝั่งห้วยนะพี่น้อง ก็บรรยากาศก็ ดีเนาะพี่น้องเนาะ น่ามีตัว สำหรับเช้านี้เนาะพี่น้องแต่ว่าก็ ยามหายยามหายเลยพี่น้องดูแล้วก็ดักไว้เนาะ ตาม สายคลองสายฝายนี่พี่น้องนี่ เอาแล้วก็เขาอยากจัดการ เก็บหลังที่เหลือแล้วพี่น้องเนาะ วันนี้ก็ มาดูกันต่อพี่น้อง พี่น้อง <coughs> เมื่อก่อนก็ว่าไม่มีตัวโดดเนาะพี่น้องอู้ อู้อู้พี่น้อง เห็นไหมครับ อ่ะ เราขออนุญาตดึงคืนก่อนพี่น้องเอามาให้ดูกัน โอ้โหพี่น้อง ปลาบูใหญ่พี่น้อง เอาพี่น้องดูข้างบน นี่ พี่น้องปลาบูใหญ่ครับผม นี่ โอ้ย ได้ตัวเดียวพี่น้องปลาบูเนาะ เอาแล้วก็เขาอยากจัดการก่อนพี่น้อง อ่ะพี่น้องก็ สำหรับปักเบ็ดเก็บกู้เช้านี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้ปลาบูตัวหนึ่ง ปลาช่อนตัวหนึ่ง แล้วก็ ปลาลำพองตัวหนึ่งพี่น้องปลาเนื้ออ่อนนั่นแหละ หรือว่าปลาเสื่อมเนาะตัวหนึ่ง ก็ได้ทั้งหมด6 9ตัวพี่น้อง9ตัวก็ถือว่า เบ็ด60หลัง ก็ยังถือว่ามีแต้มอยู่เนาะแต่ว่าเก็บกู้ตอนเช้า ไม่ได้เรื่องเลยพี่น้องเพราะว่า อากาศเย็นเมื่อคืนนี่หลังจากที่นกรมายามแล้วเนาะอากาศเย็นแล้วก็ เดือนหงาย ก็หมายนี่คนก็เข้ามาเยอะ ก็อาจจะเกี่ยวกันทั้งหมดเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสำหรับการหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็หมานบางคนก็ไม่หมานเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็ได้ไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่คนเนาะอ่ะ ก็คลิปนี้นะก็ขออนุญาตลาไปก่อนพี่น้องโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ